รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบับเบิ้ลยังแฮปปี้ในรายการมือใหม่วัยเก๋า เก๋าใส่ใจคุณภาพชีวิต ซึ่งเป็นรายการที่ ETV สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับยังแฮปปี้ค่ะ รายการนี้จะพาทุกท่านไปสำรวจแนวคิด และการใช้ชีวิตของวัยเก๋าที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน ค้นหาศักยภาพของตัวเองจนเจอ และใช้ชีวิตในบั้นปลายได้อย่างแฮปปี้ค่ะ หลักการออกกำลังกายของผู้สูงอายุนะคะ คือเน้นการเผาผลาญร่างกายแบบไม่รุนแรงค่ะ แต่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งท่ากายบริหารที่เหมาะสำหรับผู้สูงวัยมากที่สุดเลยเนี่ยคือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ซึ่งสามารถทำได้เองที่บ้านนะคะ ถ้าฝึกบ่อยๆเนี่ยก็ช่วยในการป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆด้วย ลดอาการปวดเมื่อยร่างกายต่างๆ จากการที่เรานั่งนิ่งๆ หรือว่านอนอยู่กับบ้านได้อีกด้วยค่ะ โค้ชเป้งสาธิตนักวิทยาศาสตร์การกีฬา มีท่าออกกำลังกายแบบยืดเหยียดง่ายๆ ที่สามารถทำได้เองที่บ้านนะคะ อาจจะดูทีวีที่บ้านทำตามไปด้วยก็ได้ค่ะวัยเก๋าพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมโค้ชเป้งนะครับสาธิตธนทักษ์วันนี้เราจะมาออกกำลังกายกันนะฮะอยู่ในการออกกำลังกายแบบยืดเหยียดนะครับเน้นยืดเหยียดกล้ามเนื้อแต่เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาติดตามกัน โดยปกตินะครับเวลาเรายืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยเราจะทำเป็นแบบ passive ก็คือเวลาเรา พับมาแล้วเราก็ใช้แรงจากภายนอกเนี่ยดึงเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดการยืดแต่ถ้าเรานะครับจัดท่าทางอย่างบางท่าเนี่ยเช่นเรายกขาขึ้นมาแล้วเราเหยียดขาออกไปคือถ้าเราเหยียดขาธรรมดาเนี่ยมันไม่ตึงแต่ทันทีที่เรายกขาขึ้นมาเนี่ยกล้ามเนื้อมันเริ่มถูกยืดแล้วแล้วเราค่อยยกขาเนี่ยฉะนั้นมันจะทำให้กล้ามเนื้อฝั่งตรงข้ามเนี่ยออกแรง เราก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็น active stretching ฉะนั้นคือก็จะได้ความแข็งแรงแล้วก็ความยืดหยุ่นในคราวเดียวกันนะครับที่สำคัญท่าทางทั้งหมดนี้ผู้สูงอายุสามารถทำได้นะครับใครมีโรคประจำตัวก็ทำตามได้สบายๆเลยอีกอันนึงเลยที่อยากให้รู้นะฮะก็คือปกติเวลาเราเกร็งค้างไว้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งคือ isometric คือกล้ามเนื้อเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหว ดังนั้นเวลาเราทำแบบนี้เนี่ย ในปัจจุบันมีการศึกษาแล้วว่าช่วยทำให้ความดันโลหิตสูงเนี่ยมีอาการที่ดีขึ้นด้วยดังนั้น ทุกคนนะครับสามารถทำตามได้เลยเริ่มนะครับจากง่ายๆเราจะเริ่มเซตท่าจากชีวิตประจำวัน ท่าตอนแรกเนี่ยก็คือจะค่อนข้างง่ายนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆทำจากเก้าอี้นี่แหละเพราะว่าชีวิตประจำวันเราส่วนมากเนี่ยคือเราก็จะนั่งอยู่บนเก้าอี้อยู่แล้วเวลาเราทำเป้าหมายเนี่ย ปกติคือยืดแต่ละส่วนเนี่ยเราจะยืดให้ได้1นาที ฉะนั้นแล้วแต่แบ่งเลยนะฮะคือจะแบ่งเป็น20วินาที3ครั้ง30วินาที2ครั้งหรือ10วินาที6ครั้งก็ได้แต่คือรวมแล้วต่อ1มัดกล้ามเนื้อเนี่ยเราเนี่ยอยาก ให้ทำได้1นาทีฉะนั้นในคลิปนี้นะเราทำตามไปพร้อมกันก็จะใช้เวลาประมาณแต่ละท่านะครับ 20-30 วินาทีเราก็จะทำเป็น2เซตนะครับเริ่มแรกเรามาดูกันก่อนว่าปกติเวลาเรานั่งนะครับชีวิตประจำวันเวลาเรานั่งเนี่ยคือมันมีนั่ง2แบบเป็นนั่งเป็นแบบ ตามระเบียบพักตามระเบียบพักคือเราจะใช้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยทรงตัวไว้ นะครับก็คือยังยืดตัวนั่งด้วยตัวตรงคือนั่งแล้วเหมือนมีบอลลูนดึงขึ้นไปสูงๆอยู่หูไหล่สะโพกเนี่ยตรงเป็นแนวเดียวกันแต่คือพอนั่งไปนานๆเราก็จะเริ่มเป็นแบบ ตามสบายพัก <laughs> ก็คือเอาข้อต่อขัดกันไว้ ทีนี้เวลาข้อต่อขัดกันไว้เราต้องมีความรู้นิดนึงว่ามันจะทำให้เกิดการพังผืดเนี่ยมันยึดติดตึงได้เหมือนเวลาเราใส่เฝือกเนี่ยฮะใส่เฝือกไว้ เวลาเราใส่ไปนานๆๆเนี่ยบางทีพอถอดที่คล้องแขนออกแล้วเนี่ยเหยียดแขนไม่สุดนะครับเราต้องค่อยๆมายืดทีหลังดังนั้นเหมือนกันเวลาเรานั่งเนี่ยเราไม่รู้ตัวนะครับโอ้เรานั่งมาเป็น10 ปีแล้วนะครับมันเกิดการยึดตึงนะครับเราก็มาวิเคราะห์กันแล้วกันว่าเวลาเรานั่งเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราดูปกติเวลานั่งเนี่ยมันมีอะไรงอมั่ง คอตรงนี้งออันที่1นะครับหน้าอกอันนี้งออันที่2นะครับหลังงออันที่3สะโพกเข่าข้อเท้าเนี่ยคือมันงอหมดเลยคือทุกอย่างมันหงิกลงมาดังนั้นเราจะเริ่มมาไล่ยืดกันโดยเราจะเริ่มยืดจากข้อที่มันใหญ่ก่อนนะครับก็คือบริเวณข้อพับสะโพก เบื้องต้นให้ทำการนั่งครับนั่งด้วยครึ่งของสะโพกเราก็คือเถิบตัวไปจากครึ่งหนึ่งของเก้าอี้อย่างนี้เราก็จะอยู่อย่างนี้ใช้มือประคองไว้นะครับค่อยๆเอาขาลงมาอยู่ในลักษณะนี้ หายใจลึกๆลองดูด้านข้างนะครับ เอาขานั่งครึ่งหนึ่งเอาขาลงแล้วยืดตัวไว้พยายาม ดันเข่าไปข้างหลังเวลาเราดันเข่าเนี่ยเราจะเกร็งกล้ามเนื้อสะโพก ดันเข่าไปข้างหลังคือบางคนถ้าตึงมากเนี่ยพอเอาขามาเท่านี้แล้วตึงแล้วให้หยุดเลยก็หยุดอยู่เท่านี้เลยแล้วก็ค้างไว้นะครับหายใจลึกๆแต่คือถ้าพอทำได้เนี่ยพยายามออกแรงเราจะใช้ก้นเราเนี่ยออกแรงเกร็งให้ขามันไปข้างหลัง ทำไปพร้อมกันนะครับ30วินาทีครับ หายใจลึกๆครับ ลองพยายามนะครับหายใจออกทางปาก เพราะว่าเวลาทันทีที่เราเริ่มเก่งนะฮะคือเราก็บางคนติดนิสัยนะครับก็จะทำการกั้นหายใจ นะครับพยายามหายใจ คือตั้งใจ หายใจเหมือนเรานั่งสมาธิเลยพุท โธ พุท โธ พอครบ30วิปุ๊บเราก็จะรีแลกซ์ยืดกลับมาหดกลับมานิดหน่อยนะครับแล้วเราก็จะเริ่มกันอีกครั้ง รอบที่2นะครับข้างเดิม30วินาทีครับ ใครทำได้นะครับพยายามดันเข่าไปด้านหลังแล้วค่อยๆเอนตัวลงเอนตัวลงไปด้านหลังยืดตัวไว้นะครับยืดตัวไว้ หายใจลึกๆถ้าถูกต้องตึงบริเวณหน้าท้องหน้าขาอยู่ในลักษณะนี้ครับ ทำไปพร้อมกันเลยนะครับสิ่งสำคัญนะครับต้องคือถ้าเวลากลับไปทำเองเนี่ยคือดูนาฬิกาตั้งในเวลาไว้เพราะเวลาทำเองเนี่ยหลายคนส่วนมากนะฮะจะอะไร <laughs> นับเอง1 2 3 4 5 6 7 8 9มันจะเร็วอ่ะสลับข้างครับลองดูจากด้านหน้ามั่งนั่งไปครึ่งหนึ่งนะครับ ดันเข่าไปด้านหลังออกแรงเกร็งสะโพก ค้างไว้ เริ่มครับหายใจลึกๆพยายามยืดตัวสูงๆก่อน ยืดตัวสูงๆดึงตัวขึ้นไปด้านบนหายใจลึกๆนะครับค่อยๆแล้วทำได้ค่อยเอนตัวไป อย่ากั้นหายใจนะครับ ท่านี้นะครับสามารถทำตอนทำงานได้คือถ้าใครยังทำงานอยู่นั่งโต๊ะอะไรก็แล้วแต่นั่งอยู่เนี่ยก็แค่ทิ้งขาลงไปข้างหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้ได้รับการยืด นี่คือข้อพับสะโพกฉะนั้นโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุทั้งหลายนะครับคือบางคนเนี่ยนั่งนานมาทั้งชีวิตนึกภาพว่าในกรณีถ้าสมมติข้อพับข้อศอกเราตึง เราจะเหยียดแขนไม่สุดในกรณีที่ข้อพับสะโพกเราตึงเนี่ยคือเราจะเห็นผู้สูงอายุบางคนเนี่ยเวลาเดินแล้วกระย่องกระแย่งอยู่ในลักษณะนี้สาเหตุเพราะว่าไม่สามารถเหยียดตัวขึ้นมาได้นะครับฉะนั้นเวลาเรายืดตรงนี้บ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถยืนตัวตรงได้ครับ กล้ามเนื้อมัดต่อไปนะครับก็คือเป็นกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหลัง สังเกตว่าข้อพับของเราตรงนี้เนี่ย เวลาเรานั่งเนี่ยมันงออยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเวลางอตลอดเวลาเหมือนเดิมมันจะยึดติดตึงเราก็จะไล่ค่อยๆยืดกันไปนะครับเบื้องต้นนั่งมาที่ริมเก้าอี้อยู่ในลักษณะนี้ หลังจากนั้นตั้งขาขึ้นมาเอาส้นเท้าปักลงพื้นไว้นะครับกระดกปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้ง ยืดตัวโอ้บางคนเนี่ยแค่นี้มันตึงละ ค่อยๆพับตัวลงไปด้านหน้าครับ หายใจลึกๆค้างไว้ในลักษณะนี้ ข้อควรระวังนะครับจุดเน้นของเราคือเราอยากพับตัวเนี่ยคือพับคือหมายความว่าตัวตรงนี้เป็นแท่ง แล้วพับไปทั้งแท่งเราจะไม่ได้งอตัวแล้วเอาหัวลงไปแตะอย่างนี้นะครับยืดตัวแล้วค่อยพับตัวเอาลิ้นปี่ลงมาแตะ30 วินาทีทำไปพร้อมกันนะครับ หายใจลึกๆ หายใจเข้า หายใจเข้าลึกๆครับ หายใจออก หายใจเข้าครับ หายใจออก ดีแล้วเราก็คลายเคล็ดลับอีกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากให้ได้ผลมากขึ้นอันแรกเลยคือพยายาม เกร็งขา เกร็งขาในที่นี้คือหมายความว่าเหยียด คือพอพับตัวลงไปแล้วเนี่ยพยายามเกร็งขาไว้สมมติเข่าเราหย่อนๆอย่างนี้เวลาเราเกร็งต้นขาด้านหน้าเนี่ยมันจะทำให้ขาตรงแล้วเราพยายามเกร็งไว้ให้ได้อย่างเต็มที่นะครับมันจะบังคับให้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังยืดออกฉะนั้นคือนอกจากพับตัวลงไปแล้วเนี่ยพยายามเกร็งเวลาเราเกร็งเราจะรู้สึกได้ว่ากล้ามเนื้อต้นขาของเราเนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็มันแน่นขึ้นลองเอามือแตะไว้นะครับ อีกเซตหนึ่งเต็มตัวยืดอกพับตัว ไปหายใจลึกๆครับเกร็งขาไว้ หายใจลึกๆครับ พยายามกระดกกระดกนะครับปลายเท้ามาหาหน้าแข้ง5 วิครับ โอเค <laughs> ทำเป็นประจำนะครับ อาการตึงทั้งหลายก็ค่อยๆดีขึ้นทีนี้สลับมาข้างซ้าย เพิ่มอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่ง <laughs> คือแล้วแต่คือบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าพอมาเริ่มหัดทำใหม่ๆบางทีอาจจะโฟกัสไม่ได้นะฮะก็จะ พับตัวอย่างเดียวก็ยากแล้วนะครับเกร็งขาไม่ถูกเกร็งสะโพกไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับอันนี้นอกจากเกร็งขาแล้วเนี่ยให้พยายาม กด กดส้นเท้าลงไปที่พื้นนะครับพอเราพับตัวเสร็จแล้วเนี่ยให้เราตั้งใจกดส้นเท้าลงไปที่พื้นคือเราจะใช้สะโพกเนี่ยเหยียดนะครับเหยียดขาลงมากดสะโพกลงไปกดสะโพกลงกดส้นเท้าลงไปที่พื้นมันก็จะเกิดการตึงมากขึ้นเดี๋ยวลองทำกันดูนะครับ30วิเต็มตัวไปครับ ตั้งใจกดเท้าลงไปกดเท้าลงไปฮะยิ่งกดเท้าส้นเท้าลงไปแรงเท่าไหร่เราก็จะรู้สึกว่าตึงมากขึ้นเท่านั้น แต่เราจะได้กล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อเราจะแข็งแรงขึ้น เป็นการยืดแบบกระตุ้นระบบประสาทเลยนะฮะ ทำให้ระบบประสาทของเราทำงานดีขึ้นมีความยืดหยุ่นมากขึ้นกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นด้วยอีก5วิเองหายใจลึกๆกดส้นเท้าลงไปแรงๆ โอเค relax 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 เหลืออีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังตรงนี้ รู้สึกผ่อนคลายกันบ้างหรือยังคือบางทีที่เราไปนวดไทยที่มีคนยืดมีคนดัดให้ ก็เราสามารถทำเองได้เลยฉะนั้นบางทีจะให้ไปยืดไปนวดเนี่ยนานๆทำได้ที เราสามารถทำได้ทุกวันนะครับนี่ก็จะเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง นะครับ หลังจากนั้นต่อไปนะครับ เราขึ้นมา ช่วงบนกันบ้างนะครับช่วงบนเนี่ยเวลาเรานั่งเนี่ยคือเราก็จะนั่งงอตัว อยู่ในลักษณะนี้ ฉะนั้นเราเนี่ยอยากทำการยืดมันนะครับทำยังไง ลองดู นะครับ ให้ เอาบริเวณกลางหลังของเราเนี่ยพิงไว้ฮะเป็นเก้าอี้ที่เตี้ยอยู่ในสักนิดนึงแล้วก็พยายาม เกร็งหน้าท้องตรงนี้ไว้นะครับแล้วทำการยืดอกขึ้นมา ยืดอกขึ้นมา ยืดอกขึ้นมาอยู่ในลักษณะนี้ ถ้าใครมีเก้าอี้พนักพิงเนี่ย นะครับก็สามารถเอน พิงไปอยู่ในลักษณะนี้ได้ หายใจลึกๆเพื่อ อย่างแหงนหน้านะครับอย่างแหงนหน้าก้มหน้าเก็บค้างไว้ เอนพิงลงมา กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับกล้ามเนื้อหน้าอกเราก็ถูกยืดมือสองข้างเนี่ยแตะไว้บริเวณที่ ข้างศีรษะนะครับแตะไว้บริเวณหูแล้วก็ออกแรง กาง นะครับเวลาเรากางแขนไปเนี่ยหน้าอกเราก็จะยืดแตะไว้เฉยประคองไว้ได้แต่อย่าดึงนะครับแล้วก็ กางไว้กางศอกกางศอกให้มากที่สุดเราพร้อมกันนะครับลองดู หายใจลึกๆ30 วินาทีครับ พยายามดันลิ้นปี่นี่ฮะขึ้นมาให้ สูงที่สุดนะครับมันจะยืดกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับแล้วก็กดข้อศอกลงด้วย หายใจลึกๆมือเนี่ยแตะไว้บนศีรษะนะครับพยายามก้มหน้าลง นะครับเป็นการยืดหลังคอ ดี พัก <laughs> ลองมาแยกส่วนสักนิดหนึ่งอันนี้รวมกันจริงๆรวมกันคือเวลาเรานั่งนานเนี่ย สังเกตว่าคอเนี่ยมันจะโดนพับไว้นะครับเราจะอยากยืดคอเนี่ยคืออย่างแรกเราจะไม่ก้มลงไปเยอะเพราะตรงนี้ มันหงิกลงไปแล้วใช่ไหมฮะยิ่งเราไปยืดมาตรงถ้ายืดอย่างนี้เนี่ยมันจะคอเราก็ยิ่งย้วยออกไปกันใหญ่ฉะนั้นอย่างแรกเนี่ยเราทำศีรษะของเราเนี่ยให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมก่อน ก็คือเราต้องยืดอกขึ้นมา สังเกตว่า หัวของเราตรงนี้นะฮะมันจะเป็น เหมือนกิมบอลอะฮะเหมือนคือมันจะต้องตั้งฉากอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นพอทันทีที่เรายืดตัวขึ้นเนี่ยคางมันจะกดลง พอคางเรากดลงเนี่ย ด้านหลังคอก็จะยืดเราก็เอามือตรงเนี้ยกดให้ก้มหน้านี่คือก้มหน้า อันนี้คือก้มคอเราอยากแค่ก้มหน้านะครับอีกเซตหนึ่งนะครับ นั่งริมๆหน่อย ยืดอกก้มหน้าครับกางแขน30วินาที หายใจลึกๆไป ระวัง ทิ้งน้ำหนักดีๆนะฮะระวังไงหลังเราต้องนั่งไปที่ริมๆก่อน โอเค ต่อไป อาจจะเป็นที่หลายคนเนี่ย ไม่รู้ตัวนะครับเราลองมาดูกันก่อน ก็คือ เวลาเรานั่งเนี่ยเราจะมีข้างถนัดเช่นเวลาเราขับรถ นะครับหรือว่าเวลาเราทำงานเมาส์มันอยู่นี่เราก็จะบิดตัว ทดสอบเป็นท่าทดสอบแล้วก็ท่ายืดเลยคือเวลาเรานั่งเนี่ยให้หมุนไปเหมือนจะจับเก้าอี้ที่อยู่ด้านหลังอยู่ในลักษณะนี้ หายใจลึกๆหมุนไป ฉะนั้นพอสองข้างเนี่ยบางคนข้างเมื่อกี้แตะถึงข้างนี้ แตะไม่ถึง นะครับเพราะว่ามันเกิดพังผืดที่มันยึดแล้วมันตึงนะครับยืดตัว สำคัญเลยนะครับคือเราต้องยืดตัวสูงๆก่อน ยืดตัวสูงๆขึ้นมาอยู่ในลักษณะนี้เพราะว่าถ้าทันทีที่เรานั่งหลังงอเนี่ยมันจะบิดได้น้อยเนี่ยผมยังบิดไม่ถึงเลยถ้าผมนั่งหลังงอแต่ทันทีที่ผมยืดตัวตรงเนี่ยมันจะสามารถบิดได้เพิ่มมากขึ้น นะครับลองดูพร้อมกันยืดตัวยืดตัวให้สูงยืดตัวให้สูงก่อนพยายามยืดตัวสูงเหมือนมีคนมาดึงผมเราขึ้นไป บิดใครบิดไม่ถึงเนี่ยเอามือนะครับ แตะบริเวณข้างขาอยู่ลักษณะนี้แล้วเอามือเนี่ยดัน ดันพอเอามือดันเนี่ยมันจะบิดได้มากขึ้น หายใจลึกๆค้างไว้ครับ30 พยายามยืดตัวไว้นะครับ ถ้าเริ่มทำได้เนี่ยก็ใช้มือจับขยับมามือนี้ออกแรงดันเพื่อพยายามบิดให้มากขึ้น หายใจลึกๆครับ โอเค พักแป๊บนึงพักแป๊บนึงเป้าหมายของเราเนี่ยคือเราจะจริงๆไม่ใช่ไหล่ซี่โครง เราจะเอาซี่โครงของเราเนี่ย หมุน สำคัญว่าบางคนเนี่ยคือถ้าตัวมันตึงมาก คือมันบิดได้แค่นี้ ไหล่ไปแค่45องศาแต่อยากไปให้ไกล ก็เลยทำการ หมุนขาตามมาด้วยนะครับหมุนขาตามมาด้วยกลายเป็นว่าจริงๆมันบิดได้แค่นี้ที่มันไปได้ไกลเพราะหมุนขาฉะนั้นเราพยายามล็อกขาไว้นะครับให้มันอยู่ตรงไปข้างหน้าไปได้แค่ไหนแค่นั้นคือถ้าเราทำถูกต้องแล้วมันไปได้นิดเดียวก็ไม่เป็นไรอ่ะ รอบสุดท้ายนะครับ พร้อม30วิ ไป นี่ครับหมุนเปิดอกมา มือนี้ดันมือนี้ดันพอมือนี้ดันมันจะทำให้เราหมุนได้มากขึ้น ยืดตัวสูงๆหายใจลึกๆครับ บางคนเนี่ยจะรู้สึกเหมือนมียางเหนียวๆนะครับมันคอยดึงไว้ทำให้เราหมุนไม่ได้ไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติหายใจลึกๆครับ โอ้โหรู้สึกลื่นแก้บ่าคอไหล่ได้ด้วยนะครับเพราะเวลาเราตัวเบี้ยวเนี่ยมันจะดึงนะครับทำให้ไหล่ทำให้บ่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสม มาถึงท่าสุดท้ายกันนะครับ ด้านข้างพังผืดด้านข้างอันนี้สำคัญมากๆเลยอย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยนั่งติดไหล่ยกอาจจะติดสะพายของทำให้ไหล่มันเอียงนะครับพังผืดตรงนี้ตึงสองข้างไม่เท่ากัน ก็เริ่มจากการที่ว่านะครับ บิดตัวให้ตรงก่อน <laughs> เมื่อกี้เราเรียนบิดมาแล้วใช่ไหมคือหมายความว่าเราอยากทำการยืดด้านข้างเนี่ย เราจะงอเอว นะครับก็คือเอาซี่โครงเนี่ย พับลงไปแตะ ชายโครงอยู่ในลักษณะนี้เราก็จะยืดด้านข้าง งอนะฮะคือดันแล้วก็ดันซี่โครงไปอีกฝั่งหนึ่งถ้าเราทำถูกเนี่ย มันจะตึงไม่ต้องงอลงไปเยอะแต่คือบางคนเนี่ยตรงนี้เป็นแท่ง แต่ใช้การ พับลงมาคือมันไม่ได้เป็นการโค้งนะครับพยายามดันซี่โครงไปด้านข้างเราลองดูช้าๆพร้อมกันก่อนดันซี่โครงไปนิดเดียวนิดเดียวให้รู้สึกตึงตรงนี้หายใจลึกๆเหมือนเราจะเอาศอกลงเนี่ย วางไว้บนแล้วเราเอื้อมมือข้ามไปหายใจลึกๆ30วิครับ เหยียดแขนไปพยายามเหยียดแขนไป โอเค สิ่งสำคัญนะครับคืออย่างที่บอกว่าเวลาเรา งอไปเนี่ยคือเราอยากให้มันงอไปด้วยการที่มันขนาน บางคนเนี่ยมันติดเอ็นอยู่งี้เวลางอไปมันจะไม่รู้สึกตึงเพราะว่าตัวเราเบี้ยวฉะนั้นพยายามจัดตัวให้ตรงก่อนแล้วค่อยงอ ลองอีกเซตหนึ่งนะครับ จัดตัวอย่าให้ตัวบิดนะครับงอเอว เอื้อมมือไป มือนี้เหมือนจะพยายาม แตะพื้นด้านล่างฮะมือข้างบน เหยียดไปด้านข้างหายใจลึกๆ30 วินาทีครับ5 วิสุดท้าย ใครที่ทำได้อย่างถูกต้องเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันตึงอยู่แถวนี้นะครับแต่คือถ้าเราทิ้งไปทั้งตัวเงี้ยอย่างเงี้ยแตะถึงก็จริงมันมาตึงแค่ตรงนี้ไม่เอาเราอยากให้มันยืดบริเวณนี้ สลับข้างกันนะครับ ดันซี่โครงออกไปด้านข้าง งอเอวไปพร้อมกันเอามือแตะหลังศีรษะก็ได้ครับดึงพยายามให้ศอกเนี่ยยกสูงที่สุด เซตสุดท้ายแล้วครับท่าสุดท้ายแล้วด้วย โอเคเป็นยังไงกันบ้าง คลายกันทั้งตัวเลยโดยที่ยังไม่ได้ต้องลุกไปไหนเลยนะครับฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับสามารถเปิดคลิปนี้นะครับแล้วก็ทำตามได้ทุกวันเลยนะครับหรือเป็นวันละหลายรอบก็ได้หรือว่าสามารถจำนะครับบางท่าไปทำในชีวิตประจำวันก็ได้นั่งทำงานอยู่ก็อาจจะเอาขาลงนะครับ ขับรถนานก็หาโอกาสเหยียดขาสักนิดหนึ่งนะครับรับรองว่าเวลาเราทำเป็นประจำเนี่ย นอกจากจะมีความยืดหยุ่นที่ดีขึ้นไอ้การเมื่อยตึงมันน้อยลงแล้วนะฮะมี posture ที่ดีขึ้นยืนตัวตรงไม่หลังงอแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ
เรียกได้ว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้สูงวัยนะคะ แต่ว่าต้องปรับเปลี่ยนกิจกรรมการออกกำลังกาย ไปตามสภาพร่างกายของแต่ละคนค่ะ ที่สำคัญนะคะ ก่อนออกกำลังกายค่ะ ควรมีการอบอุ่นร่างกายทุกครั้งประมาณ 10 นาที เพื่อเป็นการเตรียมกล้ามเนื้อ แล้วก็อย่าหยุดทันทีนะคะ หลังออกกำลังกายเนี่ยให้เวลาในการคูลดาวน์ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ เพื่อให้เลือดเนี่ยไหลเวียนกลับสู่หัวใจแล้วก็สมอง ซึ่งจะช่วยลดอาการปวดหัวเวียนศีรษะลงได้ แล้วก็อย่าหักโหมนะคะบับเบิ้ลเป็นห่วงค่ะ ในตอนหน้ารายการมือใหม่วัยเก๋า เก๋าใส่ใจคุณภาพชีวิต จะพาทุกท่านไปพบกับวัยเก๋าท่านไหน ติดตามชมกันให้ได้นะคะ วันนี้บับเบิ้ลและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ